เพิ่นก็ย่างเข้าไปเลย คนผู้เฒ่าได้เว้ากลับมาพันผู้ชายบอกเป็นตัวเลขเลย
บอกตัวไหน
14
14ทำไมบอก14งวดนี้เด
งวดนี้ก็นั่นถามไว้นะมัน3ตัวถูก
เนี่ย
โตนั่นน่ะผลกัน
เขามาให้เก็บเอาทอง ทองน่ะมัน สลึงหนึ่ง แต่ว่าไอ้คนนั่นเขาว่าถ้าเอาไปแบ่งกันน่ะมันได้450เอ้าคือว่า450มันก็สิถูกแท้นะ
อืม
แต่ว่ามาฝันวันพระนะฝันว่าลอตเตอรี่เลขออกเลย
ออกเหรอ
ฮะ
ออกตัวไหน
ต้องบอกนะมี่
บอกแล้วตัว <laughs> ไม่บอกกูจะซื้อแบบไหน
<laughs> ฮะ ก็ฮู้หมดกันหรอวะเนาะ <laughs> มันสิเคลื่อนซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อ
อ๋อ ซื้อคนซื้อลงเอาดิออกตัวไหน
อันนี้แท้ๆเลยฟังเลย
เขามาบอกในหูเลย
งวด ฮะ
เออเขาบอกไง
เลขออกเลยแหละวันพระนะฝันวันพระ
เนี่ยออกตัวไหน
แต่ว่าเอาจำแต่เอาแต่3ตัวหลังมันเป็นเลขหาบ525
525
เออ ไปซื้อดูถ้าว่าไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ
เราไปที่นี่เลข6ตัวอะไรตัวไหนที่นี่
ไม่รู้
ไม่รู้ก็ยังว่าจำเอาแต่ไอ้นั่นมันจำเอาแต่ตัวหลังมัน เอาแต่ตัวท้ายมันนี่แหละ
อืม
ตั้งหามันถูกไอ้3ตัวหมุน2ครั้ง3ครั้ง
อืม
ฟันดีไอ้ตอนนี้
ฝันดี
ก็ฝันดีอยู่มาวันแรกเลยครับฝันว่าเขาให้เก็บเอาทองเป็นผู้ชายขาวๆนี่แหละ
นั่นผู้ชายคือกัน
ทองก็25ตังค์เนาะ สลึงหนึ่งก็25ตังค์
แม่น
อันนี้ก็ผู้ชายตัวบอก
อืม
ผู้ชายเด้
เดินออกมายัง
ขาวจั๊วะเลยพอเจ็บเอาแล้ว หายเลย
หายเลย
เออผู้ชายก็หายไปเลย
นั่นแบบเดียวกันผู้ชายคือเขา
มาวันแรกเลยไปจุดธูป
คนสูงต่ำ
น้ำสาง
จุดธูปบอกตรงเจ้าที่นี่นะ
เออเจ้าที่
มา จุดธูปบอกเจ้าที่ตรงนี้ วันแรกว่าวันพระเลยก็เลยมาฝัน
วันแรก แต่ว่าไอ้ตัววันพระนี่ฝันเลยฝันว่าลอตเตอรี่ออกเลยนะ
อืม
แต่ว่าจำเอาแต่ไอ้ตัวหลังมันนี่525มันเป็นเลขหาบ
เป็น5เลข5 525
525
มันไม่ใช่เบิ้ล55นี่
ไม่รู้แล้ว
มันไม่รู้เนาะ
บอกว่ามันไม่แน่ไม่นอนเนาะ
ไม่แน่ไม่นอนนั่นนี่ก็บอกกันเป็นแนวทางไปศึกษาดูเอา
มันรู้จะออกตัวไหน อื
เพราะว่ามันเป็นเด็กความฝัน
ม
อันนี้บอกตัวเลขเนาะ
แต่วันแรกนั่นฝันว่าให้เก็บเอาทองแต่ว่ามันเป็นทองสลึงหนึ่ง
อืม
บัดที่นี่เขาให้แบ่งกันแต่ว่าไอ้คนแบ่งเขาว่ามันได้450คนละ
อืม
450เพราะว่าสลึงหนึ่งแบ่งกันได้450บางทีมันก็จะออก450เฮ้ออะไร ไปอย่างนั้นนะต้องซื้อเอาซื้อเป็นไอ้นี่เอา
แต่อันนี้ บอกได้ วันนั้นเขาว่าเดี๋ยว
เป็นแนวทาง
ละ
เป็น
มือทุกท้ายเด้อ
ลองดูซื้อลอตเตอรี่ไว้ลังหามถูกไอ้หมุน2 ครั้ง 3ครั้ง
มือเจ้าๆกันเด้อเดี๋ยวจะมาบอกดอกเขาว่า
หมุนหน้าหมุนหลัง
เขาว่ายัง เขาว่ายังไงตา
เขาบอก
แต่ว่า
เขาบอกอีก
ตัวนี้นี่เขาจะมาบอกอีก มาบอกใหม่
งวดบางทีงวดเมื่อกี้เขาบอกตัวไหน
งวดเมื่อกี้ไม่ถูก
14ว่ะ
เขา
บอก 14
สั่งไว้ไหม
เท่าบ่ต้องไปยิงออกไปแล้ว
บอเท่าสั่งไว้จะมาบอกใหม่นี่
เออ
เขาจะมาบอกใหม่อีกนี่งวดใหม่นี่
จะบ่บอก อีก งวดสุดท้ายไม่แม่นงวดสุดท้ายดอกจอกมันก็ว่า
ไกลๆวันจะมาบอกอีก
จอก เออ
จอจะมาบอกอีก
จ่อวันสิมาบอกอีกจ่อวันนั่น
เออ จอกอันว่า
รอบแรกบอก14
เออ
รอบหลังนี่จะมาบอกใหม่อีก
เออ เขาดูมันส่งไหนก็ไม่รู้
มาเอาไก่มาให้ผม
อ๋อเดี๋ยวโทรถาม
ไม่รู้แล้วมึงอัน
ยอมไม่ออกไม่ถูกไม่รู้
เออไม่รู้
แต่ว่าบอกรอบแรกเนี่ยบอก14
เออ
แต่รอบนี้จะบอกแล้วเขาสั่งไว้จะมาบอกใหม่
เออ
ผีนี่ที่บอกนี่ผีผู้ชายนี่จะมาบอกใหม่
เออ เออ
อะไร
สั่งไว้จะมาบอกใหม่จ่อๆไก่วันจะออก
เออ
นี่ผมตั้งแต่ว่านนู่น
ทางไปแล้ว วันที่แรกวันที่มันอ่อน เดี๋ยวก็ออกดอกคิดว่า
ต้องให้โชคเนาะเขาจะเห็นตัวเองลำบากเนาะทำมาหากินเนาะ
เออ นั่นแหละ
แต่ว่าเจ้าของไอ้บ้าน
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับตัวเลขความฝันนะครับฝันว่าผีมาบอกนะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมานะครับมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาหาพี่ชายนะครับพอดีพี่ชายทำงานอยู่ที่นี่นะครับ มารับงานที่นี่นะครับ ก็คือพี่ชายมาจุดธูปไหว้ศาลนะครับไหว้ศาล ผมเดินมา ที่ศาลนะครับบอกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางท่านนะครับ นี่นะครับเป็นพระภูมิเจ้าที่นะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้ธูปเสี่ยงทายแล้วก็นำน้ำมาถวายนะครับไหนๆมาก็มาขอโชคกับท่านแล้วนะครับผมจะลองจุดดูนะครับว่ามันจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับเลขความฝันที่พี่ชายเขาฝันนะครับพี่ชายผมฝันว่าผีมาบอกเลยนะครับ3ตัวตรงๆเลยก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ธูปเสี่ยงทายในการจุดดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะ มาขอโชคนะครับหลังจากที่พี่ชายผมเดินทางมานะครับก็ฝันนะครับฝันว่ามีผู้ชายนะครับไปบอกเลข3ตัวตรงๆนะครับ525นะครับ525หรือ525นะครับ25ที่ไปบอกนะครับ3ตัวแต่ว่าผมจะลองขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับเดินทางมาแล้วไหนๆก็ขอท่านนะครับจะลองจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็นำน้ำมาถวายท่านนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับจะใช้ธูปไอ้ไข่นะครับในการเสี่ยงทาย วันนี้นะครับ หวังว่าตัวเลขที่ได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจนะครับในการลุ้นในการเสี่ยงนะครับ ด้านนิ่งๆนะครับ มาถวายท่านนะครับ พึ่งพาบุญบารมีท่านนะครับเดี๋ยวท่านจะให้โชคนะครับ การลูกการลูกพึ่งพาบุญบารมี จะได้ก็ขอให้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยง ได้โชคได้เปิด วันนี้นำน้ำมาถวายท่านนะครับ สองสารนะครับสองสารก็จุดไหว้สองสารนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับ ไปลุ้นด้วยกัน บุญบารมี พึ่งพาบุญบารมีท่านนะครับหวังว่าท่านจะให้โชคนะครับ วันนี้
ถ้าว่าจุดแล้วได้
น้ำไปถวายท่านนะครับสองสาร ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีก็ขอให้โดนขอให้ปังเด้อคนมาทำงานอยู่นี่ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขคนทางบ้านก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเจ้าที่เจ้าทาง นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับลุ้นธูปเสี่ยงทายกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับธูปเสี่ยงทาย ลุ้นธูปเสี่ยงทายนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับจุด ศาลใหม่เลยนะครับตั้งศาลปลูกบ้านใหม่นะครับ แล้วปักใส่กับมะพร้าวไว้แล้วกันนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็ขอให้โดนขอให้ปังครับโอ้สาธุ เสียบไม่เข้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเสียบอย่างนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นดูกันนะครับธูปเสี่ยงทายว่าจะได้ตัวไหน เอาเลขธูปมาแล้วนะครับเลขธูปมาแล้ว ผมใช้ธูปไว้ไข่จุดนะครับ ดูนะครับ ตัวแรกนะครับเหมือนจะ เลข8หรือเปล่านะครับคล้ายกับเลข8นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับในการลุ้นในการเสี่ยงนะครับ8นะครับตัวแรก8นะครับ 83นะครับ83เลขทูปได้83นะครับ83นะครับ83มาแล้วนะครับ83 83อะไรนะครับ เอา830นะครับ830โอ้เลขขึ้นมาอย่างนี้เนาะ83นะครับ แต่ว่า8เลขเกือบเข้าเลขสูตรนะครับเลขสูตรก็มี80ด้วยนะครับ830 830นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับท่านใดชอบนะครับ ชัดเจนนะครับ830ตัวไทยเห็นเป็นตัวไหนนะครับ830นะครับ8330 03 83 83 80ตามนั้นเลยนะครับท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับหรือชอบที่ ผีไปบอก นี่นะครับนี่รูปธูปเสี่ยงทายนะครับกับเจ้าที่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชม830นะครับ830สาธุเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ปกปักรักษาลูกหลานนะครับลูกหลานมาขอพึ่งพาบุญบารมีตัวเลขที่ได้ก็ขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ สาธุสาธุ